การจัดการเรียนการสอน เรื่องของนวัตกรรมการเรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 COVID-19 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 ได้นำนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานลงสู่การปฏิบัติ โดยยึดพื้นที่เป็นฐานนวัตกรรมในการขับเคลื่อน ในส่วนของการจัดการเรียนการสอนเราได้สื่อสารไปยังคุณครูท่านผู้บริหารให้เข้าใจถึง ความยืดหยุ่นของ หลักสูตร เรื่องของตัวชี้วัดที่ต้องรู้ ตัวชี้วัดที่ควรรู้ ผ่อนคลายเรื่องของ เวลาเรียน ตารางเรียน โครงสร้างเวลาเรียน การนับเวลาเรียน การประเมินที่เน้นที่ชิ้นงาน จนตอนนี้เราก็ได้เน้นในเรื่องของการดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 คือ Smart Student นักเรียนฉลาดรู้ เป็นคนดีมีปัญญามีทักษะในศตวรรษที่ 21 ตามนโยบายจุดเน้น 9 ประการนายโฟกัสของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 ตอนนี้ทำให้เกิดตัวอย่าง ที่ดีเบสนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนที่มาจากชั้นเรียนมาจากโรงเรียน มีทั้งหลายรูปแบบทั้งในเชิงของ นวัตกรรมการบริหารจัดการในช่วงการแพร่ระบาดของ COVID-19 แล้วก็นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของ COVID-19 เช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นเรื่องที่สำนักงานได้ส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือโรงเรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาดนี้ครับ
ในสถานการณ์การติดเชื้อโควิด -19 กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา เราช่วยเหลือคุณครูในการจัดการเรียนการสอนใน 5 รูปแบบ และอีกหนึ่งรูปแบบก็คือแบบผสมผสาน ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 ได้มอบหมายให้กลุ่มนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา ให้มีการอบรมเชิงปฏิบัติการในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์ โดยใช้โปรแกรม Zoom ซึ่งโปรแกรมที่เราใช้ในการอบรมก็คือโปรแกรม Canva Live Worksheet และ Google Form รูปแบบการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา เราใช้รูปแบบการนิเทศแบบสมายโดยการนิเทศแบบออนไลน์ ตามกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา 18 กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา
สำหรับการรายงานโควิด -19 OBEC ทางโรงเรียนจะทำการรายงานผ่านระบบในทุกสัปดาห์นะคะ โดยผู้รับผิดชอบงานก็จะทำการปลดล็อกการยืนยันข้อมูลให้โรงเรียนในทุกวันจันทร์ และจะทำการสรุปผลการรายงานในวันศุกร์หลังเวลา 15:30 น.สำหรับโรงเรียนที่มีปัญหาหรือข้อสอบถามเกี่ยวกับการรายงานข้อมูลนะคะ ก็จะทำการประสานมายังศึกษานิเทศประจำกลุ่มเครือข่าย หรือศึกษานิเทศที่รับผิดชอบค่ะ
กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารได้มีการจัดหาอุปกรณ์ วัสดุสื่อเพื่อใช้ในการบริหารจัดการของเขตพื้นที่และสถานศึกษา โดยจัดซื้อระบบโปรแกรม Zoom Meeting ที่มี user ผู้เข้ามาใช้งาน 500 คน ไม่จำกัดเวลาเพื่อสนับสนุนส่งเสริมในการบริหารจัดการการประชุมการสัมมนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนครับ
กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาได้รับมอบหมายเป็นศูนย์การเฝ้าระวังและติดตามการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ทำหน้าที่ในการรายงานข้อมูลจำนวนผู้ติดเชื้อภายในจังหวัด ผู้รับวัคซีนในแต่ละวัน รายงานรูปแบบการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษา และเป็นศูนย์รับการประสานงานในการใช้สถานที่ราชการเป็นศูนย์กักตัวและพักคอยผู้ป่วยโควิด -19 ค่ะ